หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นในแนวรุกของเรากันก่อนเลย หลังจากนี้เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ได้รับการคาดหมายว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะก่อนเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองนักเตะที่เรียกได้ว่าตกเป็นกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมออกจากสโมสรของเราไปมากที่สุดในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ก็คือในรายของทางดาร์วินนูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยและทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบีย ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตแมกาโตสื่อชื่อดังก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่า ในตอนนี้ทางอัลฮีลาลสโมสรยักษ์ใหญ่จากทางซาอุโปลีกำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังทั้งในรายของตัวนูนเยสและตัวของทางดิอาซดังกล่าวข้างต้น หลังจากพวกเขาต้องการศูนย์หน้าคนใหม่ไปลงเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะรอบพิเศษที่มีการเปิดขึ้นมาโดยทางฟีฟ่าระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ก็กำลังจะปิดตัวลงไป จึงทำให้พวกเขามีความพยายามจะเดินหน้าดีลนี้แบบเรียกได้ว่าสายฟ้าแลบกันเลยทีเดียว อันที่จริงแล้วความสนใจของทางอัลฮีลาลในตัวของทางนูนเยสนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่แต่อย่างใด หลังจากพวกเขาเคยมีความพยายามในการจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้มาแล้ว ย้อนกลับไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ในตอนนั้นข้อเสนอของพวกเขาที่ แปดสิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์นั้น ก็ได้ถูกทางสโมสรของเราตอบปฏิเสธกลับไป หลังจากเราไม่ต้องการที่จะขายนักเตะออกไปกลางฤดูกาลแบบนั้น เพราะหวั่นเกรงว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของเราได้ ทั่วมาตอนนี้การแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมาสิ้นสุดลงไปแล้ว และลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างที่เราต้องการมาแล้วด้วย จึงทำให้มันมีการเปิดกว้างสำหรับการขายตัวของทางนูนเยส เช่นเดียวกันกับตัวของทางดิอาซหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา นั่นจึงทำให้ทางอัลฮีลาลมองเห็นเป็นโอกาสในการคว้าตัวพวกเขาทั้งคู่ และจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ตัวเลขคนละ แปดสิบห้า ล้านยูโร และคิดเป็นราว เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ เท่ากันกับตอนที่พวกเขาพยายามจะดึงตัวทางนูนเยสไปร่วมทีมเมื่อช่วงปีใหม่ นั่นหมายความว่าหากทางลิเวอร์พูลของเราตอบรับทั้งสองข้อเสนอของทางอัลฮีลาลนั้น มันจะทำเงินให้กับทีมของเราไปแบบเหนาะๆกันเลยทีเดียวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ล้านปอนด์ ซึ่งจะทำให้เราสามารถนำเงินในจำนวนนี้ไปลงทุนกับทีมใหม่ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้ได้ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นในแนวรุกชุดปัจจุบันของเราที่มีโอกาสจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราที่เคยเป็นแข้งสตาร์ดังในยุคของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัล นั่นก็คือในรายของทางซาดิโอมาเน่ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลนั่นเอง หลังจากเขาเป็นหนึ่งในสามประสานแนวรุกที่ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราร่วมกับทางโรแบร์โต ฟอร์เมโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ อย่างไรก็ตามตัวของทางมาเน่ก็ตัดสินใจอำลาสโมสรของเราย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยสนนราคา สี่สิบเอ็ด ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ แต่หลังจากย้ายออกจากทีมของเราไปผลงานของทางมาเน่ก็เรียกได้ว่าตกลงมาตามลำดับและอยู่ในถิ่นอาริอันส์อารีนาได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น เขาได้ชีพจรจะลงเท้าและต้องอำลาสโมสรย้ายไปอยู่กับทางอัลนาเซอร์ในซาอุโปรลีกตอนช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม ทว่าล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าในตอนนี้อนาคตของทางมาเน่กับต้นสังกัดปัจจุบันก็เกิดความไม่แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากทางสโมสรก็ต้องการจะปล่อยตัวเขาออกมาเพื่อเปิดทางให้กับนักเตะหน้าใหม่ย้ายเข้าไปทดแทน แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือมันมีรายงานข่าวจากทาง อี เอส พี เอ็น สำนักข่าวชื่อดังระดับโลกที่มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางมาเน่หลังจากทางรูเบนอาโมริมนายใหญ่กุนซือหนุ่มไฟแรงของพวกเขาต้องการที่จะได้ประสบการณ์ของทางมาเน่เข้าไปช่วยฝึกสอนนักเตะดาวรุ่งภายในทีมของพวกเขา ด้านเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการออกมาเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าวข้างต้นว่าตัวของทางมาเน่ที่ปัจจุบันอายุอานาม สามสิบสาม ปีแล้วก็มีการเข้าไปพูดคุยกับทางผู้บริหารของทางอัลฮีลาลเพื่อแจ้งให้ต้นสังกัดของเขารับทราบถึงความประสงค์ที่ต้องการจะย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน หากเราย้อนกลับไปดูในอดีตที่ผ่านมาก็จะพบว่ามาเน่เองก็เคยเกือบย้ายไปร่วมทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้วตั้งแต่สมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับทีมเก่าอย่างทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันสิบหก ก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะเลือกมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราแทน และผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นตัวของทางมาเน่ที่เขาเคยเล่าย้อนความถึงเรื่องนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับตัวของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรากันบ้าง หลังจากนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่ารับใช้ทีมของเรามายาวนานเป็นอันดับต้นๆของสโมสรชุดปัจจุบันเลยก็ว่าได้เมื่อเขาอยู่ค้าแข่งกับทีมของเรามาตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบห้า หลังถูกซื้อตัวมาจากทางชอลตันแอตเลติกด้วยสนนราคาสุดถูกเพียงแค่ สามจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามตลอดช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่เขาลงเล่นในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลของเรานั้น เจ้าตัวก็ฝากผลงานการลงสนามไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเอ็ด เกม โดยมีการผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปทั้งสิ้น เก้า แอสซิสต์ด้วยกัน ทว่าจนถึงปัจจุบันมันยังไม่เคยมีเกมไหนเลยที่ทางโกเมสสามารถจะทำประตูให้กับทีมของเราได้ ไม่ว่าเขาจะมีการก้าวเท้าลงสนามไปในการแข่งขันรายการใดก็ตามที นั่นทำให้ล่าสุดตามการเปิดเผยของทาง ดี ซี แซนฟิล สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าสถิติดังกล่าวข้างต้นนั้นมันทำให้ตัวของทางโกเมสเป็นนักเตะที่ไม่สามารถทำประตูให้กับทีมของเราได้ยาวนานมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเป็นอันดับที่สามจะเป็นรองก็เพียงในรายของทางเอฟรามลองเวิร์ดและทางล็อบโจนส์เท่านั้น โดยในรายของทางลองเวิร์ดนั้นเข้าลงเล่นในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลรวมไปทั้งสิ้น สามร้อย กับอีก เจ็ดสิบ นัด โดยที่เจ้าตัวไม่สามารถที่จะทำประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียว ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ส่วนในรายของทางโจนส์นั้นก็ตามมาเป็นอันดับที่สองกับการที่เขาไม่สามารถที่จะทำประตูให้กับทีมของเราได้ที่จำนวน สองร้อยสี่สิบสาม นัดด้วยกัน นั่นหมายความว่าหากทางโกเมสมีการลงสนามให้กับทีมของเราอีกแค่เพียง สาม นัดเท่านั้น โดยที่เขาไม่สามารถจะทำประตูได้ เจ้าตัวก็จะแซงหน้าทางโจนส์ขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่สองของลิสต์ดังกล่าวข้างต้นในทันที อันที่จริงแล้วในอันดับที่สองนั้นมันควรจะเป็นตำแหน่งของทางเจมี่คาราเกอร์อีกหนึ่งอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเรา หลังจากมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะทำประตูให้กับทีมของเราได้ยาวนานถึง สามร้อย กับอีก ห้า นัด แต่ท้ายที่สุดเจ้าตัวสามารถที่จะทำประตูได้ สอง ลูกให้กับทีมของเราก่อนที่เขาจะมีการประกาศแขวนสตั๊ดไป ไหนๆก็มีการพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรับของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่สำหรับตำแหน่งนี้กันบ้าง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ หลังจากปัจจุบันนั้นเรายังคงควานหานักเตะปะกหลังตัวกลางคนใหม่ที่ถนัดเท้าซ้าย ซึ่งเป็นโปรไฟล์ที่เราตามหามาตลอดในช่วงปลายตลาดที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการหานักเตะที่จะเข้ากันได้กับสโมสรของเราในฐานะคนที่ใช่ในสนนราคาที่มีความเหมาะสม อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ ก็คือในรายของทางคิมมินแจปะกหลังทีมชาติเกาหลีใต้ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก อันที่จริงตัวของเขาเองก็ไม่ใช่เป้าหมายใหม่สำหรับทีมของเราแต่อย่างใด เพราะเจ้าตัวก็เคยได้รับความสนใจจากทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรามาแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายไปลงเอกกับยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรียเลยด้วยซ้ำไป ตอนที่เจ้าตัวอยู่ลงเล่นกับทางอัสซูล่านาโปลีในลีกของเกาโชเซเรียอาประเทศอิตาลี ตัวจากสถานการณ์ปัจจุบันทางบาเยิร์นเองก็เปิดกว้างสำหรับการขายนักเตะรายนี้ออกมา หลังจากเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทางวันซองกัมปานีนายใหญ่จอมแท็กติกของพวกเขา ล่าสุดทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่า ในตอนนี้แหล่งข่าววงในภายในสโมสรของทางบาเยิร์นก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า พวกเขาพร้อมที่จะขายตัวนักเตะรายนี้ออกมา หากมีทีมใดก็ตามยอมจ่ายเงินตามที่พวกเขามีการตั้งเอาไว้ที่สนนราคา สามสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้ว เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาด้วย เช่นเดียวกันกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานสโมสรยักษ์ใหญ่จากทางประเทศอิตาลีก็ให้ความสนใจในตัวของทางนักเตะรายนี้อยู่อย่างใกล้ชิด ส่วนในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเอง สิงโตน้ำเงินครามเชลซี และรวมไปถึงทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นสโมสรใดที่สามารถจะคว้าชิ้นประมันชิ้นนี้ไปครอบครองได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูนักเตะใหม่แกะกล่องที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆและได้รับการเปิดตัวกับทีมของเราอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือในรายของทางอาร์มินเป็กซี่ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอนาคตไกลที่สโมสรของเราไปคว้าตัวเขามาจากทางปุสกัสอะคาเดเมียด้วยสนนราคาสุดถูกเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้น นั่นเป็นการเข้ามาทดแทนสวนทางของทางคีวินคีลีเฮอร์อีกหนึ่งนายด่านที่เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของเรา จนกระทั่งเขาเข้ากันเป็นผู้รักษาประตูมือสองก่อนที่จะถูกปล่อยตัวไปอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สิบแปด ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามสำหรับการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางเป็กซี่มาร่วมที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้ มันก็ไม่ได้มีการระบุแน่ชัดออกมาในแถลงการณ์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่าเรามีการเซ็นสัญญากับเขาเป็นตัวเลขที่ยาวนานเท่าใดกัน เพียงแต่มีการบอกว่าเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวเท่านั้น นั่นจึงทำให้นักข่าวเอาประเด็นดังกล่าวข้างต้นนี้เข้าไปสอบถามกับทางเมสยัสเอสเตอร์ฮาซีเอเย่นส่วนตัวของเป็กซี่เลยว่าสุดท้ายแล้วการเซ็นสัญญากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราดังกล่าวนั้น มันมีความยาวระยะเวลาของสัญญาของทางเป็กซี่ที่เท่าใดกัน เขาเซ็นสัญญาไป ห้า ปีนะเอสเตอร์ฮาซีกล่าว อาร์มินจะลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลหน้า นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาเลือกย้ายมาอยู่ที่นี่ มันมีผลอย่างมากกับการตัดสินใจของเรานะ เราเลือกลิเวอร์พูลเพราะว่าพวกเขาแสดงให้เห็นเลยว่าพวกเขามีแผนการจะดันตัวของทางผู้เล่นของเราขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพต่อไป และเราก็มีความเชื่อมั่นด้วยว่าทางอาร์มินเองเป็นผู้เล่นที่มีทั้งความเฉลียวฉลาดความอดทน และก็เป็นผู้เล่นที่มีความทะเยอทะยานอีกด้วย จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางเอสเตอร์ฮาซี่ที่ทำหน้าที่คอยดูแลผลประโยชน์ให้กับทางเป็กซี่ มันก็เป็นการชี้ชัดอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลของเรามีการวางแผนการระยะยาวเอาไว้ให้กับมือกาววัย ยี่สิบ ปีรายนี้ แม้ว่าในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นั้น มันอาจจะเป็นเรื่องยากที่เขาจะสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งภายในทีมของเรา เพราะนอกจากทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนปัจจุบันของทีมเราแล้ว สโมสรก็ยังจะได้ตัวทางจอร์จี้มามาดาชวิลี่นายด่านฝีมือดีทีมชาติฮังการีมาจากทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียด้วยอีกหนึ่งคน หลังจากเรามีการเซ็นสัญญากับเขาเอาไว้ตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว ก่อนจะมีการปล่อยยืมตัวเขากลับไปให้สโมสรต้นสังกัดเก่าใช้งานยาวตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมา จึงทำให้เขาจะได้ย้ายมาอยู่กับทีมของเราจริงๆ ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ เมื่อพูดถึงผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่เราต้องจับตาดูเขาเป็นการพิเศษ ก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตสตาร์ดังจากทางสโมสรห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซน หลังจากก่อนหน้านี้ทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมัน ก็มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าลิเวอร์พูลได้จัดการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่ สี่ ในการขอซื้อตัวนักเตะกับทางเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สิบแปด ล้านปอนด์หรือคิดเป็นราว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร ที่ซึ่งทางลิเวอร์พูลก็ยังมีการยื่นคำขาดไปอีกด้วยว่านี่จะเป็นข้อเสนอสุดท้ายจากพวกเขาแล้ว และหากทางต้นสังกัดของนักเตะยังไม่ยอมรับข้อเสนอในหนนี้อีก ทางฝ่ายของผู้บริหารของทางหงส์แดงเองก็พร้อมที่จะลงโต๊ะการเจรจาหลังจากมันยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน ทว่าล่าสุดทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมัน ก็มีการออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นเอาไว้อย่างน่าสนใจ ระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง Sky Sport News ที่มีการออนแอร์ออกไปแบบสดๆร้อนๆ ใจความค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าตัวของทางเวียตนั้นกำลังจะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลของเราแล้ว ผมคาดว่าการตรวจร่างกายจะมีขึ้นในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านะ พลัตเทนเบิร์กกล่าวเอาไว้ระหว่างการจัดรายการดังกล่าวข้างต้น ทั้งนี้นอกจากการยืนยันในรายการสดแล้วตัวของทางพลัตเทนเบิร์กก็ยังมีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้า X ส่วนตัวของเขาอีกด้วย สัปดาห์นี้สิ่งต่างๆอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะสำหรับดีลของทางลิเวอร์พูลกับตัวของทางฟลอเรียนเวียตพลัตเทนเบิร์กโพสต์ อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าการตรวจร่างกายของเขามีความเป็นไปได้ และการตกลงทั้งหมดนั้นมันก็ใกล้เคียงที่จะหาข้อยุติร่วมกันได้แล้วอีกด้วย ในในก็เป็นการเปิดประเด็นมาถึงเรื่องการคว้าตัวทางฟลอเรียนเวียตของทีมเราที่ลากยาวมาตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมามองในแง่ลบว่าหากมันเกิด scenario หรือฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดกับการที่การคว้าตัวเวียตดังกล่าวข้างต้นประสบความล้มเหลวไป มันจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมของเรา เพราะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาที่ตัวเลขสูงถึงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านปอนด์แต่มันก็ยังมีส่วนต่างกับสิ่งที่ทางเลเวอร์คูเซ่นต้องการแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ นั่นจึงทำให้ทาง Daily Express สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีมีการทำฉากทัศน์ขึ้นมาเลยว่าหากท้ายที่สุดแล้วทีมของเราประสบความล้มเหลวในการคว้าตัวเวียตในครั้งนี้เงินค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ของเวียตนั้นจะสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้มาเป็นนักเตะ สาม คน โดยที่เราอาจจะเพิ่มเงินส่วนต่างอีกแค่เพียงเล็กน้อยรวมกันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ คนแรกเลยก็คือทางเอเดซอนมิดฟิลด์ตัวเก่งจากทางอัตแลนตาที่ก็เป็นเป้าหมายแต่ก่อนเก่าของทีมเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ซึ่งทางต้นสังกัดของเขาก็พร้อมที่จะขายนักเตะออกมาด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ คนที่สองก็คือคนที่เคยเป็นเป้าหมายเก่าของเราอีกเช่นเดียวกัน แต่เพิ่งกลับมาตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอีกครั้งหนึ่งในตลาดรอบนี้ด้วย ก็คือในร่างของทางอุสมานดิโอมองเดปากหลังตัวเก่งจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกของประเทศโปรตุเกสซึ่งค่าตัวของเขาก็อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์โดยเช่นกัน คนสุดท้ายก็คือทางอเดโมลาลุกแมนศูนย์หน้าตัวเก่งจากทางอัตแลนตาที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถลงเล่นได้ทั้งตัวริมเส้นและการขยับเข้ามายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลางได้อีกด้วย และเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีค่าตัวอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่ากัน ดังนั้นมันจึงหมายความว่าทั้งสามดีลดังกล่าวข้างต้นนั้น ทีมของเราจะใช้เงินรวมกันเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ โดยสามารถเล่นแร่แปรธาตุแก้ปัญหาให้กับทีมของเราได้แบบครบจบในที่เดียว ทั้งในส่วนของแนวรุกแผงกองกลางและในตำแหน่งปากหลังตัวกลางอีกด้วย หากเราถอนตัวจากการไล่ล่าตัวทางเวียดดังกล่าวข้างต้นไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ในๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างยิ่งกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อีซัก ดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อล่าสุดมันมีคำกล่าวอ้างจากทางฟิชาเยส สื่อจากแดนกระทิงดุที่มีการระบุออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลมีการติดตามดูสถานการณ์ของนักเตะรายนี้มาอยู่อย่างใกล้ชิด และทางบอร์ดบริหารของสโมสรก็ต้องการดำเนินการอย่างฉับไวเพื่อที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้มาครอบครองให้ได้ พวกเขามีการกล่าวอ้างไปถึงขั้นที่ว่าหากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างตัวของทางอีซักกับทางนิวคาสเซิลประสบความล้มเหลวไปลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอที่มีนัยสำคัญให้ทางนิวคาสเซิลรับเอาไว้พิจารณาที่ตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว โดยในจำนวนดังกล่าวข้างต้นนั้นมันจะเป็นการการันตีรายได้ให้กับทางนิวคาสเซิลที่ตัวเลข หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบ ล้านยูโรหรือ สิบเจ็ด ล้านปอนด์นั้นจะขึ้นอยู่กับโบนัสเพิ่มเติมต่างๆตามผลงานและความสำเร็จของนักเตะกับสโมสรเราในอนาคตต่อไป อย่างไรก็ตามแม้ว่ารายงานข่าวดังกล่าวจะเรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา แต่หากเพื่อนๆกลับไปดูต้นทางที่มีการรายงานข่าวนี้ออกมาอย่างทางฟิชาเยส ก่อนที่สื่ออื่นๆของประเทศอังกฤษจะมีการหยิบฉวยไปรายงานข่าวกันต่อนั้น ฟิชาเยสเองก็เรียกได้ว่าเป็นสื่อจอมเต้าข่าวอยู่แล้ว ดังนั้นทำให้โอกาสที่เรื่องนี้จะกลายมาเป็นความจริง จึงไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าใดนะ และเราก็ควรจะฟังหูไว้หูกับข่าวดังกล่าวข้างต้นเอาไว้ก่อน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ